ครับพระเอกของเราวันนี้นะฮะ Toyota Legender นะครับ Fortuner นะตัวนี้สวยมากๆนะพี่ดูไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็กล้องถอยจอ touch screen นะฮะสามร้อยหกสิบองศามีมาให้ในคันนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับไปเลย
Build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap
นอกจากคันนี้แล้วนะฮะยังมีของเพื่อนด้วยนะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะฮะตัวเริ่มต้นหมดเลยนะฮะสวยมากพี่เป็นตัวขับสองนะครับยังไงดูให้จบคลิปนะครับผมไปกันเลย
Now they looking nervously.
สวัสดีครับผมบีมเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะฮะมีรถครอบครัวนะฮะมานำเสนอนะสำหรับพ่อบ้านใจกล้าหมาม้าใจดีเลยนะครับนะฮะกับช่องช่องนี้นะครับรถมือสองเพชรยนต์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ในช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อข้างล่างนี้เลยนะครับฝากติดตามน้องๆที่เข้ามารีวิวในช่องนี้ด้วยนะครับมาสำหรับวันนี้นะครับ Toyota Fortuner นะครับมีทั้งตัวที่เป็น ไม่ใช่เดี๋ยวมันมีทั้งตัวที่โฉมเก่าและก็โฉมใหม่นะฮะ สองจุดสี่ ล้วนๆนะฮะ สองจุดสี่ ขับสองนะเน้นใช้งานในเมืองเรียกว่าท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะเบิกฤกษ์ด้วยคันนี้เลยนะฮะ Toyota Fortuner Legender นะครับตัวนี้เป็นโฉมของ Legender แล้วนะนะฮะ เอกลักษณ์ของตัว Legender นะครับด้านหน้าของเขาจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะเป็นช่องช่องอย่างนี้นะครับเมื่อไหร่ที่เห็นไฟเป็นช่องอย่างนี้นะนะฮะให้คิดเลยว่าคันนี้คือ Legender แน่นอนนะฮะแล้วก็กับอีกเอกลักษณ์หนึ่งนะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูเลยแล้วกันคันนี้เนี่ย ไฟนะฮะจะเป็นไฟ sequential นะครับนะไฟ sequential นะ นี่ นะฮะ ไฟจะวิ่งออกวิ่งออกซ้ายวิ่งออกขวานะครับเห็นปะไฟไฟเลี้ยวนะนะไฟเลี้ยวไฟขอทางนะครับแล้วก็ไฟด้านหน้าเป็นอ่า แอล อี ดี แล้วนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับสวยจริงนะเฉพาะไฟหน้าก็ถือว่าโดดเด่นแล้วสำหรับตัว Legender นะครับนะคันนี้ออกห้างอยู่มาล้านสี่นะนะครับออกห้างอยู่มาล้านสี่สี่ปลายๆด้วยนะเพชรยนต์ขายอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาททำไมต้องขายราคานี้นะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมนะฮะเลขไมล์พี่เลขไมล์น้อยมากนะ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองนะฮะเลขไมล์ แปดหมื่น นะฮะถือว่าใช้อยู่ในระยะที่เหมาะสมนะครับ สองจุดสี่ ตัว V ตัวเริ่มต้นด้วยนะคันนี้นะครับใครหาอยู่นะครับเอ่อเน้นในเรื่องการใช้งานทั่วไปนะได้ Black top แล้วนะสำหรับ Legender นะนะครับตกแต่งด้านในแนวสไตล์ของเอ่อตัว ถ้าเป็นตัวก่อนที่เขาเรียกว่าตัว TRD นะฮะ TRD-SPORTIVO นะฮะดำแดงนะติดต่อเอ่อตกแต่งเป็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ พวกลายมงลายไม้นะนะครับให้มาด้วยนะฮะเอ่อกระจกเดิมแล้วก็ตัวที่เป็น หน้าจอนะฮะ เป็นของโตโยต้าหมดเลยหัวเกียร์สวยๆนะพวงมาลัยสวยๆ นี่นะเมื่อก่อนพวงมาลัยจะเป็น retain ทั้งหมดนะนะครับแต่พอหลังๆออพอมีชุดแต่งที่มีสวยๆแบบนี้นะฮะก็จะเป็นด้านบนจะเป็นจะเป็นตัวลายไม้เข้ามาแล้วก็เป็นแข็งๆแบบนี้นะนะครับมีมาให้แล้วก็หุ้มด้วยด้ายสีแดงนะครับตกแต่งเป็นแนวของเอ่อตัว TRD สมัยก่อนเลยนะครับจุดนี้จุดเด่นมาเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลย ได้ในสิ่งที่สาวกของ Fortuner อยากได้นะนะฮะบอกเลยว่า อย่างแรกคือนี่นะกล้องนะครับผม กล้องคันนี้ได้กล้องรอบมานะสำหรับตัว Legender นะครับ นะฮะ มาเดี๋ยวนะรออัพโหลดแป๊บหนึ่งเลขไมล์คันนี้ แปดหมื่นหกพัน โลนะครับคันนี้รถหน่วยงานปลดประจำการนะฮะ แปดหมื่นหกพัน โลแท้นะ นะครับสวยจริงๆพอศูนย์ชัดเจนนะครับนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวดูกล้องหน่อย หนึ่ง สอง สามปุ๊บ กล้องถอยนะครับนี่นะโอ้โหยังกับอยู่ ยังกับถ่ายทอดสดจากดาวเทียมนะนี่นะ นะครับรอบคันนะนะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะ ชัดมากพี่ระดับ Full เอช ดี นะแล้วก็กล้องรอบครึ่งหลังนะฮะถือว่าชัดอยู่นะ นะครับถือว่าชัดอยู่ นี่กล้องรอบนะครับ เนี่ย สาวก Fortuner อยากได้มากนะอย่างแบบนี้นะนะครับนี่ชัดจริงๆกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับมีมาให้แล้วนะไม่ต้องโยกให้เมื่อยมือนะนี่ฮะนี่โอ้โห สุดๆคันนี้ เอ่อแล้วก็หลังคานะฮะ ตรงบุด้านด้านในนะ จะเป็นสีดำหมดเลยกระจก มีมาให้นะตรงแผงบังแดดนะครับมีไฟมาให้ นะฮะ แล้วก็ที่ใส่แว่นมีมาให้ฝั่งคนขับเหมือนกันนะครับมีมาให้แล้วนะนะครับนี่ ตรงนี้ไฟออกเป็นสีขาวๆหน่อยนะฮะถือว่า เป็นสิ่งที่สาวก Fortuner อยากได้เลยเนี่ยรู้สึกมีตัวนี้เพิ่มเติมเข้าหน่อยนึงนี่นะ wireless charger นะครับชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะนะครับคุ้มค่าแล้วครับนะฮะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะฮะกับเลขไมล์แปดหมื่นหกพันโลออกห้างอยู่ล้านสี่ล้านสี่ไปปลายๆถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับ แล้วก็ตกแต่งพวก soft touch ต่างๆนะครับนะ cool box มีมาให้นี่ นะฮะคันนี้รู้สึกจะเป็นรถ รถบริษัทนะครับรถบริษัทนะครับปลดประจำการมานะคันนี้รู้สึก book service มีด้วยนะนะครับเข้าศูนย์ตรงตามระยะหลังๆเบาะของตัว Fortuner ที่เป็นตัว Legender นะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะมีรูระบายความร้อนให้ด้วย นะฮะ ถือว่าคุ้มค่านะครับที่ใส่ของก็ใหญ่ ที่วางแก้วก็ใหญ่นะใส่เยติได้นะฮะโอ้ค่อนข้างคุ้มเลยนะสำหรับตัว Legender นะครับเดี๋ยวไปดูตัวตัวก่อนหน้านี้นะนะครับฟังก์ชันพวกนี้จะไม่ค่อยเห็นนะฮะบอกเลยว่าจะไม่ค่อยเห็นนะสำหรับรถครอบครัวนะฮะมา เดี๋ยวดูแถวสองกันหน่อยนะความนั่งสบายเป็นยังไงบ้างนะฮะ โดยโดยโดยพื้นฐานของตัว Fortuner จะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับแม้จะเป็นตัว Legender แล้วก็ตามนะนะครับผมว่า ด้านหลังปรับเบาะได้ นะเอนเอนได้นะ แล้วก็ไฟโหไฟสว่างอยู่นะ แอร์นะครับมีมาให้นะแอร์ด้านหลังฝั่งนี้ด้านล่างไม่มีนะจะมีข้างบนอย่างเดียวแล้วก็จะเป็นแอร์ราวนะครับแถวสามถึงแถวสามเลยนะครับตรงนี้มีเชื่อมต่อให้สองพอร์ต นะฮะนี่ นะผมพูดไวนิดนึงนะกล้องผมตามไม่ทัน <laughs> ผม Legender แท้นะครับนี่นะติดรถมาเลยนะแล้วก็โดเสียบชาร์จที่เป็นไฟบ้านนะสายแคมปิ้งสายครอบครัวนะครับดูไว้ได้เลยนะหนึ่งร้อยวัตต์นะครับหนึ่งร้อยวัตต์ก็ได้ประมาณกาต้มน้ำแล้วมั้ง นะฮะ ด้านหลังนะฮะแถวสามสวยๆนั่งสบาย นี่เบาะปรับเบาะด้านหลังได้ด้วยนะครับ แล้วก็เข้าสู่แถวสามนี่ด้านหลังรู้สึกจะมีเซ็นเซอร์ห้าจุดนะครับ เซ็นเซอร์ห้า ห้าจุดนะ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นตัว kick sensor ต้องมีกุญแจอยู่กับตัวหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูนะฮะนะฮะเดี๋ยวมาต่อกันที่ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยพิเศษพิเศษอย่างหนึ่งสำหรับตัว Fortuner Legender นะฮะ เซ็นเซอร์ห้าจุด ตรงจุดตรงกลางเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ของ kick sensor นะครับ เดี๋ยวลองดูนะปึ๊บ อ่ะนี่ฮะ เปิดได้แล้วนะครับ นะฮะอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นมานะสำหรับตัว Fortuner Legender นะครับ แล้วก็มีระบบกันหนีบด้วยนะนะฮะมีระบบกันหนีบด้วยนะฮะฝาท้ายเดิมๆนะน็อตไม่มีขยับรางน้ำสวยๆโคมไฟของเซเล่นะนะครับ สวยมากอันนี้นะตกแต่งภายในเป็นสีดำนะฮะ นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการขับขี่ตัวนี้ค่อนข้าง smooth ขึ้นหน่อยสำหรับตัว Legender นะครับ ผมว่าช่วงล่างมันจะมันจะ firm ขึ้นหน่อยนึงนะฮะนิ่มขึ้นหน่อยนึงนะฮะอันนี้จาก feeling การขับนะครับ จะนิ่มกว่าตัวเดิมหน่อยนึงนะฮะแต่วันนี้ได้เป็นแม็กของแม็กของโตโยต้านั่นแหละนะฮะแม็กยี่สิบ นะฮะ ไฟท้ายเป็น sequential ด้วยนะ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะเป็นร่องอย่างนี้เหมือนกันนะ เป็นตัว Leader แต่ไฟจะเป็นกระพริบนะครับนะฮะไม่ใช่เป็น sequential นะครับแม็กขนาดยี่สิบ นิ้วนะยาง Dunlop Grantek ด้วย ปี เอ่อสองสองหกห้าห้าสิบยี่สิบนะครับ ปียางเป็นปี ปุ๊บ ไหนล่ะ นี่ปียี่สิบสองนะฮะ ได้ยางใหม่ด้วยนะนะฮะได้ยางได้ยางตรงรุ่นใกล้ตัวใกล้เคียงกับตัวรถเลยนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยกระจกเดิมโตโยต้านะครับมา ประมาณนี้ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะฮะจากล้านสี่นะนะครับสำหรับคันนี้มาคันที่สองนะฮะสีขาวเหมือนกันนะครับตัว Toyota Fortuner ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ สองจุดสี่ วี ออกห้างอยู่ล้านสี่เหมือนกันนะนะครับแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทปี สิบเก้า เลขไมล์อยู่แสนสองนะครับคันนี้ถือว่า เป็นรถใช้งานเหมือนกันนะนะครับเน้นใช้งานทางเรียบผมว่าตัวนี้เนี่ยเอ่ออันนี้จากที่ลูกค้าทดลองขับมานะครับแล้วก็บอกเล่ากันมานะฮะอันนี้ผมรวบรวมข้อมูลมาว่าการขับขี่ตรงนี้ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันนะสำหรับตัว สองจุดสี่ นะครับอันนี้ลูกค้าบอกมานะนะครับแล้วก็จากน้องๆเพื่อนๆที่ใช้ตัว Fortuner อยู่นะครับ ถือว่าตัวนี้ประหยัดเลยนะประหยัดกว่า สองจุดแปด นะครับแต่ว่าเน้นใช้งาน ทางเรียบทั่วไปนะฮะขับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับตัวนี้ที่ได้มาก็ จะเป็น two-tone นะครับเบาะเบาะสีน้ำตาล เป็นสีเมล็ดกาแฟนะฮะตกแต่งลายไม้นะลายไม้ผมว่าตัวนี้สวยกับ Legender แล้วแต่ชอบนะนะครับไม่แน่ใจว่าด้วยความอายุมากขึ้นหรือเปล่านะนะครับแต่ดูลายถ้าดูลายไม้เริ่มสวยแล้วแสดงว่าอายุมากขึ้นแล้วนะครับหัวเกียร์สวยๆนะฮะ แล้วก็ระบบการขับขี่ Eco Mode Power Mode นะครับมีมาให้ traction control มีมาให้กล้องรู้สึกจะเป็น กล้องหลังอย่างเดียวนะครับไม่ใช่กล้องรอบคันนะมาดูกัน สิ่งที่แตกต่างจาก Legender นะครับนะสิ่งที่ตัว Fortuner ให้มาในยุคแรกๆนะยุคปีก่อนที่เป็นตัว Legender นะครับปี สิบเก้า นะนี่ขนาดกล้องมองหลังนะที่เป็นก้านโยก ไฟเหมือนกันนะ ไฟเหมือนกัน พวงมาลัยผมว่าจากพื้นฐานเดียวกัน นะครับ ข้างบนเป็นลายไม้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกล้องถอยหน่อยหนึ่งสองสามไปครับ หนึ่งมุมมองเท่านั้นนะ ชัดด้วย นะครับ ชัดอยู่นะนะฮะแล้วก็ เกียร์ paddle shift มีมาให้แต่คันนี้ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี cruise control มาให้นะ ไม่มี cruise control มาให้ นะฮะก็ถือว่าเน้นใช้งานทั่วไปครับคันนี้ นะออกห้างอยู่มาล้านสี่ นะเอ่อ entertainment มี tweeter ให้ลำโพงด้านหน้ามีให้ สี่ตัวนะ tweeter ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะลำโพงใต้เบาะใต้กระจกบังลมหน้าไม่มีนะนะครับใต้กระจกบังลมหน้าเนี่ยต้องเป็นของตัว TRD นะนะครับถึงจะมีมาให้นะครับตัวนั้นค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะฮะ แอร์เย็นดีนะนะฮะแล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับมีมาให้ปกตินะนะครับแถวสองด้านหลัง เหมือนกันนะพื้นฐานเดียวกันครับนะตัวนี้เอ่อแอร์ด้านบนมีให้เหมือนกันเลยนะครับเพียงว่าสีคนละสีแค่นั้นเองอันนี้เป็นสีออกสีสว่างสว่างหน่อยนะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อ เป็น ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะฮะสิบสอง โวลต์แล้วก็ด้านล่างนะครับเป็น เอ ซี ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับนะการเข้าสู่แถวสามจังหวะเดียวดีดเด้งปุ๊บนี่นะฮะด้านหลังเป็นเบาะแขวนตามสไตล์ตัว Fortuner อยู่แล้วนะฮะคันนี้นะครับก็ถือว่ารถอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะแสนสองกับเครื่องเกียร์ รหัส สอง จี ดี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับให้พละกำลังประมาณรู้สึกประมาณสามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับขึ้นเขาลงห้วยปกติได้แน่นอนวิ่งทางเรียบได้นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแต่อาจจะ ในเรื่องของทางลาดชันทางเขาทางภูนะนะครับพละกำลังอาจจะสู้ของตัว สองจุดแปด ไม่ได้ นะครับนี่เน้นใช้งานประหยัดน้ำมันเลยแหละคันนี้นะครับนะใครหาอยู่รถสไตล์รถครอบครัวแบบนี้นะครับผมว่าไม่ผิด ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอีกสองคัน สองจุดสี่ เหมือนกันนะนะครับรถหน่วยงานหมดเลย คันนี้ได้เป็นสีสีเทาดำนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะคันนี้กับคันสีขาวที่เป็นตัว Legender นะครับเลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน เท่ากันเลยนะครับคันนี้ออกห้างอยู่มาล้านสี่ สองจุดสี่ วี นะครับปี สองพันสิบแปด นะพี่นะคันนี้ปี สิบแปด นะครับผมนะด้านหลังเป็นดิสแล้วนะฮะเหมือนกันภายใน นะฮะภายในเป็นเบาะน้ำตาลเหมือนกันนะนะครับสีเมล็ดกาแฟตกแต่งลายไม้กล้องถอยจอทัชเหมือนกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้พวงมาลัยเดี๋ยวจัดการให้นะครับเดี๋ยวจัดการแก้ไขให้คันนี้รถเพิ่งเข้านะนะครับเดี๋ยวจัดการให้สวยเลยนะคันนี้สามารถทำได้นะพวงมาลัยนะครับ นี่สภาพประมาณนี้แปดแสนแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เอ่อหมื่น หมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะคันนี้นะครับหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะแล้วก็อีกคันหนึ่งคันสีดำนะฮะคันสีดำของเราใครหาอยู่ค่อนข้างเยอะนะนะครับมาดูกันได้นะสีดำนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการเหมือนกันนะครับ สองจุดสี่ วี คันนี้ ถูกที่สุดแล้ว แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ สองจุดสี่ วี เลขทำไมถึงถูกนะเลขไมล์เยอะหน่อยนึงนะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับแต่เลขไมล์ขนาดนี้ไม่สามารถทำอะไรเครื่องเกียร์โตโยต้าตัวนี้ได้เลยนะนะครับเครื่องเกียร์ทนมากๆพี่นะ สองจุด สอง จี ดี นะนะครับสองรหัส สอง จี ดี นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าภายในตกแต่งเป็นเบาะหนังนะฮะ two-tone นะครับ สีเมล็ดกาแฟเหมือนกันนะฮะตกแต่งลายไม้กล้องถอยจอทัชมีมาให้นะครับ cruise control ไม่มีมาให้นะนะครับ นะแล้วก็มีเกียร์ paddle shift มาให้แค่นั้นเองนะครับเบาะปรับไฟฟ้า นะ เป็นการใช้งานพื้นฐานครับตัวนี้ กระจกมองหลังเป็นก้านโยกนะครับหลังคาแน่นอนนะรถพวกนี้นะครับรถหน่วยงานปลดประจำการมันไม่มี ส่วนมากไม่มีพวกยันพวกอักขระนะครับ นะ ประมาณนี้แถวสอง มาดูความเรียบร้อยเลยกัน นะครับแถวสองเนี่ยของความเรียบร้อยเบาะสวยๆนะคือต้องเข้าใจว่าเบาะของตัว Fortuner เนี่ยลักษณะของเขาจะเป็น firm ๆนะฮะไม่ใช่แบบนั่งเบาะฟูนั่งตัวจมลงไปเหมือนโซฟาที่บ้านนะนะครับของเขาจะเป็นเบาะประมาณนี้นะครับตึงๆ firm ๆแน่นๆนะครับ นะฮะสวยจริงๆแล้วก็จะไม่ค่อยยวบไม่ค่อยยุบนะฮะเอ่อไม่ค่อยขาดนะครับใช้งานปกติได้เลยนะฮะรถทนอยู่แล้วนะสำหรับตัว Fortuner นะครับนะนี่ ด้านหลังฝาท้าย ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับจะไม่มี kick sensor นะนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ไม่มีนะครับอันนี้คือลักษณะของ Fortuner จริงๆนะฮะ Fortuner ให้มาเท่านี้จริงๆนะครับนะแต่เรื่องของความทนนะเขาได้ความทนทานแล้วก็ แบรนด์ของเขานะนะครับราคาไม่ตกเลยพี่ นะครับซื้อไปขายต่อ มีอนาคตแน่นอนนะนะครับสำหรับตัว Fortuner นะครับมาสี่คันนี้นะถูกใจคันไหนจิ้มมาได้เลยครับนะ Legender น้องขยับมาจอดละนะครับ Legender แล้วก็อีกสามคันจะเป็น Fortuner นะครับปีสิบแปดปีสิบเก้ารถหน่วยงานปลดประจำการเหมือนกันนะครับชอบคันไหนจิ้มมาได้เลยพี่นะครับแปดแสนกว่าบาทนะครับส่วนคันนี้ล้านหนึ่งห้าหมื่นหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทสำหรับตัว Legender นะครับทะเบียนสวยด้วยนะ เก้าหน้า เก้ากลางนะฮะแล้วก็มีเก้าควบคุมจนท้ายอีกตัวหนึ่งนะฮะสามเก้าห้าเก้าทะเบียนสวยนะสายมูห้ามพลาดนะพี่นะนะครับโอเคฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ในช่องนี้ด้วยนะครับรถมือสองเพชรยนต์นะครับฝากติดตามน้องๆที่เข้ามารีวิวในช่องนี้ด้วยนะครับนะทุกคลิปนะฮะมี มีอัปเดตให้ใหม่แน่นอนนะฮะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ